จะมีปุ๋ยอีกกลุ่มหนึ่ง เขาเรียกว่ากลุ่มที่เรียก นะครับเลี่ยงกฎหมายออกมา เพราะมันไปขึ้นทะเบียนไม่ได้ไง ก็เลยต้องทำเป็น ปั้นเม็ด แล้วก็ เรียกว่าสารปรับปรุงดิน หรือสารปรับสภาพดิน ถามว่ามีประโยชน์ไหม ใช้ดีไหม ก็อยู่ในระดับที่ ขึ้นอยู่กับมาตรฐานนะว่าโรงงานไหนหมักวัตถุดิบได้เยอะได้ดีแล้วปล่อยเชื้อจุลินทรีย์ลงไปแล้วก็ ปั้นเม็ดออกมาได้ดีก็ ก็มีเยอะอยู่ เพียงแต่ว่า มันจะเขียวช้า นะครับเขียวช้า แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่าปุ๋ยได้ <coughs> เขาเลยเรียกว่าสารปรับสภาพดินหรือปรับปรุงดิน ส่วนใหญ่ก็จะใช้อินทรีย์วัตถุ แล้วก็ใช้พวกกลุ่ม กลุ่มปูนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก โดโลไมต์ภูไม้ภูมิด้วนพวกนี้ กลุ่มปูนขาวเนี่ย มาช่วย <coughs> ให้มีฤทธิ์เป็นด่างเพราะดินบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยประเทศไทยนะ สามร้อยกว่าล้านไร่เนี่ย พื้นที่เพาะปลูกหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านไร่ประมาณนี้นะ มันมีดินเป็นกรดไปหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่แล้วอ่ะ ฉะนั้นพวกกลุ่มสารปรับปรุงดินมันจึงมีบทบาทพอหว่านลงไปปั๊บ ปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ในดินน่ะมันก็เริ่มออกฤทธิ์และอินทรีย์วัตถุที่เขาก็ เริ่มออกฤทธิ์ก็ทำให้พืชดูดีขึ้น จะถามว่า ถ้าเทียบเคียงระหว่างอินทรีย์เคมีกับพวกปุ๋ยอินทรีย์ล้วนเนี่ย หรือพวกสารปรับปรุงดินเนี่ย ความเร็วมันจะสู้พวกกลุ่มอินทรีย์เคมีไม่ได้ แต่ถ้าเคมีมันเร็วนะ เร็วแต่ไม่นาน เขียวแวบ แล้วอาหารมันไม่ครบมันมีแค่สามธาตุ แต่ถ้าพวกกลุ่มอินทรีย์เคมีอ่ะมันมีตัวหน้าวิ่งเร็ว เอ็น พี เค อ่ะ เขียวเร็วเขียวเขียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย แล้วมันก็เขียวต่อเพราะมันมีไม้สองคือพวกกลุ่มอินทรีย์ ทีนี้สารปรับปรุงดินบ้านเราเนี่ย มันก็มีข้อด้อยตรงที่ วัตถุดิบ นะครับโรงงานเล็กๆเนี่ยมันจะหายาก ต้องบอกก่อนว่าถ้าแบรนด์ไหนถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ถ้าดังเนี่ย ถ้าโรงงานไม่ใหญ่จริงอ่ะ มาตรฐานจะยากมาก มันปั้นทีละร้อยตันร้อยตันร้อยตันอ่ะพันตันเนี่ยสมมติว่าเอาขี้อ่ะ เอามูลสัตว์อ่ะพูดแบบสุภาพหน่อย เอาขี้วัว วัวนมบ้านเรามีไม่กี่แสนตัวนะ ขี้ยังไงก็ไม่พอนะครับ ส่วนจะไปเอาบัวที่เขาไล่ตามทุ่งอ่ะ เอามาปั้นอ่ะเม็ดหญ้าเต็มนะครับเอาไปหว่านในหญ้าเพียบ ได้หญ้าใหม่ๆเกิดขึ้นนี่คือข้ออ่อน ฉะนั้นพวกที่ปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยเขาก็เลยเป็นมูลรวมไปเลย ขี้วัวหาไม่พอเอาขี้หมู ขี้หมูขี้วัวหมดเอาขี้ไก่ เอาหลายๆขี้มารวมกัน แต่ถามว่าถ้า คนปั้นหมักไม่พอหมักไม่เป็น หมักไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเชื้อโรคตึมนะครับ โรคใหม่ๆอ่ะใครก็ตามที่เอาพวกกลุ่มปุ๋ยที่มีขี้สัตว์เข้าไปใส่พืชอ่ะ ต้องระวังเชื้อราโดยเฉพาะตัวใบจุด ฟิวซาเรียมเยอะ นะ อ่ะทีนี้ <coughs> สรุปเคมีก็มีพรบของเคมี นะครับอย่างที่คุยให้ฟังไปแล้ว ปุ๋ยอินทรีย์ก็ต้องขึ้นทะเบียนโดยวัดค่า โอ เอ็ม ส่วนพวกที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียนคือพวกสารปรับปรุงดิน เดี๋ยวช็อตต่อไปผมจะมาคุยเรื่อง ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงอินทรีย์เคมีด้วยกันนี่แหละ มันต้องดูตรงไหน ใครก็พูดได้ว่าของผมก็อินทรีย์เคมีอันนั้นก็อินทรีย์เคมีแล้วความแตกต่างมันอยู่ที่ตรงไหน ทั้งที่บางทีตัวเลขตรงกันนะหรือว่าตัวตัวเลขใกล้เคียงกันนะ คุณสมบัติเนี่ยการดูว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี มันแตกต่างกันเดี๋ยวจะมาบอก โอเคนะครับ